โลกใบนี้มันเหมือนสนามประลอง ทุกคนต่อสู้ไม่เคยคิดจะยอม ตั้งแต่ตื่นลุกจากที่นอน ชีวิตเหมือนวิ่งมาราธอนไม่มีพักผ่อน บางคนเกิดมาพร้อมกับเส้นชัยบางคนต้องผ่านในทางที่ยากไป การแข่งขันไม่มีกรรมการใครลาลังทุกที่มันตำนานโลกคือการแข่งขันใครชนะก็คือผู้ได้สิทธิ์กติกาไม่มีใครดีใครได้ชีวิตแรงหมดก็พังไม่มีคนสนต้องสู้ไว้ถ้ายังอยากอยู่บน ชีวิตคือเกมที่ไม่มี restart ใครไม่พร้อมต้องล้มจากกระดาน อยากอยู่รอดต้องฟาดต้องฝ่าทุกก้าวต้องคิดไม่งั้นพลาดล้มล้าจะลามองไปรอบๆมีแต่คู่แข่ง ไม่มีใครยื่นมือมีแต่คมดาบแทง ทุกเส้นทางมันเป็นของตัวเอง ใครแพ้ใครชนะขึ้นอยู่กับบทเพลงโลกคือการแข่งขัน ใครชนะก็คือผู้ได้สิทธิ์กติกาไม่มีใครดีใครได้ชีวิต แรงหมดก็พังไม่มีคนสนต้องสู้ให้ไหวถ้ายังอยากอยู่บน ถ้าเจ็บก็ลุกอย่าท้อแท้แม้เกมนี้มันจะหนักหนาแค่ไหน เพราะชีวิตไม่มีโอกาสได้ต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุดไว้ โลกใบนี้คือการต่อสู้ ไม่มีวันพักไม่มีใครรับรู้ เราต้องเดินไปด้วยใจที่มั่นคงเพราะทุกก้าวที่ลงคือศักดิ์ศรีของตน
สวัสดีครับวันนี้มีหมวกกันน็อกมาแนะนำนะฮะผมกดมาได้ราคา 374 บาทนะใครกดได้ลองกดดูนะครับหมวกจะมีเลน2เลนนะข้างนอกเป็นเลนใสข้างในเป็นเลนกันแดดสีดำนะครับส่วนข้างในบุอย่างดีสามารถถอดซักได้นะและที่สำคัญนะครับมีมอก.รับรองด้วยอีกต่างหากเดี๋ยวผมจะลองใส่ให้ดูนะครับ กระชับหัวของผมหัว56นะครับไซส์นี้สามารถใส่ได้55ถึง62นะครับใครสนใจกดลิงก์ใต้คลิปได้เลย